กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง Limited เอฟ เอฟ Thailand อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็ เราจะมาสุ่มกิจกรรมนี้กันนะฮะ หอคอย Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด แฟชั่นระดับตำนาน หนึ่งชุด ฟินถึงสี่สีนะฮะ นี่นะฮะ เข้าไปเลย โอ้โห โคตรสวยนะฮะ มาดู การเปิดตัวของ ชุดแฟชั่นนี้กันนะฮะ เฮ้ เอาวะ เฮดเอาเรื่องว่ะ เฮดเฮด เอาว่าเฮียโคตรหล่อเท่ ว้าว โอ้โห ก็ตอนนี้เพชร ใน ไอ ดี ของเรานะฮะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพชรนะฮะ มาดูนะฮะ จะเพียงพอกับชุดนี้หรือไม่ฮะ ก็ตรงนี้ก็คือรางวัลนะฮะ รางวัลทั้งหมดนะฮะ จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้กล่องอะไรวะ <coughs> อ๋อกระเป๋า ใช้สามไอเทมในการแลก สิทธิ์หมุนพิเศษหนึ่งครั้ง ไอเทมที่มี อ๋อ ศูนย์ทับเก้าเก้า โอเค ไปกันเลยฮะ ร้อยกล่องฮะ ไม่ใช่ร้อยกล่องหรือร้อยเพชร ร้อยเพชรแรก อย่างไม้มา ไปต่อฮะ อย่างไม่มานะฮะ ส่งไปเลยดีกว่า ฮึบ ยังไม่มานะฮะ ไปกันต่อฮะ ไปเรื่อยๆฮะ เฮิบฮะ อันที่สองมาแล้วฮะ อันที่สองมาแล้วนะ อันที่สองมาแล้วนะ ไปฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาที่ อ่าสองโทเค็นแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมขอสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ขอเดี๋ยวเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนาะ ไป โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเติมเพชรกันละกันนะครับ โอ้โห สองพัน กว่าเพชรไม่พอนะฮะ มาดูกันนะว่าผมจะหมดกี่เพชรนะฮะ ขออนุญาตไปเติมเพชรก่อนละกันไปแล้วครับผม
โอเคนะครับผมก็ได้เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เติมมาอีก สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามา ลุยกันต่อเลยฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมหมดไป สองพันหกร้อย กว่าเพชรนะฮะ ได้มาแค่สี่โทเค็นนั่นเองนะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ไปต่อเลยฮะ ออกคือ โอ้ ทีละร้อยทีละร้อยแม่งไม่ออกสักที อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอใช้สิทธิ์หมุนฟรี เผื่อมันจะมานะ ท่านผู้ชม อืม หมดเกลือ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย มาแล้วเว้ย เย็ดเค ส่งเข้าห้องแต่งตัว เอาไว้สุ่ม อันนี้ก็หมุนไป โอเค โอเคนะครับ เราก็ได้มาที่เรียบร้อยนะฮะ ทั้งหมดนะฮะ ห้าโทเค็นครับ กดรับไปเลย สอง กดรับไปฮะ ไอ้วอลอย่างสวย สวมใส่ไป กดฮะ มาแล้วฮะ โอ้โห อย่างล่ออะครับ เท่เกิน เปิดสวมใส่ไปเลยละกัน ใส่ไปเลยละกัน เป็นไงล่ะฮะ ท่านผู้ชม นี่นะฮะ เรามาดู อ่า ไม่ใช่ นี่นะฮะ ชิ้นส่วนทั้งหมดนะท่านผู้ชม ท่านี้อ๋ออย่างเฟี้ยว เฟี้ยวจัด เฟี้ยวเงาะ นี่ฮะ ย่างล่อครับ เซฟ โอเคนะครับ ก็สรุปแล้วทั้งหมดนะฮะ ผมหมดเท่าไหร่นะ ตั้งแต่เริ่มต้น ตอนแรกที่ผมมีนะฮะ สองพันหกร้อย เพชรนะ ได้มาสี่โทเค็น แล้วผมเติมรอบหลังอีก สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะฮะ อ่า เมื่อกี้ สองพันเจ็ดร้อย เพชร ที่เติมเข้ามาใหม่รอบสอง ลบออกไปอีก สามร้อย เพชร นั่นแสดงว่าผมหมด ประมาณ สามพัน เพชรนั่นเองนะฮะ แจ๋วฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Limited เอฟ เอฟ Thailand ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ บ๊ายบาย